เรื่องมันเริ่มขึ้นในหมู่บ้านแมวแถวชานเมือง มีแมวสาวชื่อปุ๋ยฝ้าย ผู้รักความเรียบร้อย เธอผูกกระดิ่งกันขโมยไว้ที่คอตัวเอง มีอยู่วันหนึ่ง ตอนตีสอง แมวทุกตัวในย่านนั้นตื่นขึ้นด้วยเสียง คริง สารวัตรแมวที่เพิ่งเคลียร์คดีแมวหายเสร็จ ต้องสะดุ้งตื่นมาสืบหาต้นตอเสียง หลังจากระดมกำลังแมวสายสืบกว่าเก้าตัว ไล่ตามเสียงกริ้งไปถึงถังขยะหน้าบ้านป้าเหมียว พบแมวปุยฝ้ายกำลังมุดหัวอยู่ในกระป๋องอาหารในถังขยะ สารวัตรถามว่า คุณกำลังทำอะไรตอนตีสองครับ ปุยฝ้ายตอบทั้งหัวยังอยู่ในกระป๋องว่า ก็แค่หากินตามสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญแมวอะค่ะ หลังเหตุการณ์นั้น ปุ๋ยฝ้ายถูกเชิญให้เข้าร่วมโครงการแมวเฝ้ายามกลางคืน เพราะเธอสั่นกระดิ่งได้ดังกว่าแมวทุกตัว ตั้งแต่วันนั้น หากคุณได้ยินเสียงกริ๊งกริ๊งตอนตีสองไม่ต้องกลัว เพราะนั่นไม่ใช่โจร แต่เป็นแมวเฝ้ายาม หลังจากปุยฝ้ายถูกดันเข้าสู่ตำแหน่งแมวเฝ้ายามกลางคืน เธอเริ่มจริงจังกับหน้าที่มาก เดินลาดตระเวนพร้อมกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งทุกคืน แต่แล้วก็มีเรื่องราวเกิดขึ้น เมื่อแมวหน้าใหม่ย้ายเข้ามาในหมู่บ้าน พร้อมเครื่องขยายเสียงและเมคอัพแน่นกว่านางงามสามโลก เธอคือ แมวกีตาร์ฮัลโหล นี่แมวคนสวยเองค่ะ ทุกที่คือเวทีคอนเสิร์ต ตั้งแต่นั้นมา ทุกคืนเวลาเงียบสงัด ปุยฝ้ายจะสั่นกระดิ่งเพื่อเตือนภัย ส่วนแมวกีตาร์จะโซโล่กีตาร์ไฟฟ้าตอบกลับ กลายเป็นศึกเสียงดังกลางดึกที่ชาวบ้านไม่มีใครได้นอนอีกเลย ชาวแมวเริ่มประท้วง พวกเธอเสียงดังคนละเวลาก็ได้ไหม สุดท้ายผู้ใหญ่บ้านแมวเลยจัดเวทีประชัน ชื่อรายการว่า The Noise Thailand กรรมการคือป้าเหมียวเจ้าของถังปลากระป๋อง สารวัตรตั้มและแมวผู้ใหญ่บ้าน ผลตัดสิน ปุ๋ยฝ้ายได้รางวัลเสียงระทึกยามวิกาล ส่วนแมวกีตาร์ได้รางวัลเสียงสถานหูย่านชุมชน และทั้งคู่ถูกส่งไปลาดตระเวนด้วยกัน ทุกคืนเวลาเที่ยงคืน คุณจะได้ยินเสียง กริ๊ง บรึง พร้อมเสียงแมวสองตัวทะเลาะกันเรื่องจังหวะตลอดทาง เมื่อทั้งคู่เริ่มสนิทกันแบบกาสลองซ่องตีบ แมวกีตาร์ก็เริ่มสงสัย เฮ้ย ทุกครั้งที่ปุ๋ยฝ้ายเดินน่ะ เสียงกระดิ่งมันก็ดังนะ แต่พอฉันอัดคลิปในมือถือไม่มีเสียงกริ๊งเลยสักนิด กีตาร์เริ่มสืบ โดยเอาคลิปไปให้แมวตัดต่อ แมววัดเสียง แมวหูดี แมวสายไสยศาสตร์ ทุกตัวพูดตรงกันว่า เสียงกระดิ่งนั่นไม่ได้มาจากโลกนี้ แมวกีตาร์ตกใจ ค้นดูประวัติปุยฝ้าย พบว่าปุยฝ้ายเสียชีวิตไปเมื่อสองปีที่แล้ว ในอุบัติเหตุโดนถังปลากระป๋องล้มทับกลางดึก หน้าสถานีตำรวจ แมวกีตาร์แทบช็อก ยังไม่ทันได้ช็อก กีตาร์ได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆข้างหลังว่า
ไงจ๊ะซิส จะเลิกแจม หรือจะเล่นต่อ ฮึฮึฮึ